โอ้โห นี่จากคนนอนติดเตียงสามเดือนนะ เส้นเลือดสมองแตก ตอนนี้
เออค่อยๆเดินเออ
เริ่มหัดเดินไม่ใช้ไม้เท้าแล้ว
อ่า
เก่งเก่ง เก่งมากเลย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อภควัฒน์ศรีมาครับ ชื่อเล่นชื่อรักครับ
แล้วน้องรักป่วยเป็นเส้นเลือดสมองแตกใช่ไหมเป็นมากี่เดือนละ
ใช่ครับ เพิ่งเพิ่งเขาเขาเดือนเขาเดือนที่สี่ครับ
เข้าเดือนที่สี่เนาะตอนที่เราเป็นออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาติดเตียงเนี่ย น้องรักรู้สึกไงตอนนั้นอะ
รู้สึกหมดหวัง
อ่า
อืม ไม่น่ามาทำอะไร อยู่ตรงนี้เลย
อ่าแม่สุดใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อ่าแม่สุดใจที่ดูแลน้องรักเนาะตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแต่เลย
เดี๋ยวแม่เล่าอาการน้องรักตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ให้ฟัง
หมอเขาบอกว่าเป็นเส้นเลือดแตกในสมองเขาเลยส่งไปผ่าที่ขอนแก่นเจาะเลือดออกเขาผ่าสมองอะนะ
อืม ครับ อืม
มาพักฟื้นที่บ้านทีนี้เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
สามเดือนแล้วไปหาหมอกายภาพก็ไปนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยดีขึ้นอ่ะ
ครับ <laughs> ก็ไม่ดีขึ้นเลย
อ่า
ครับอ่าความรู้สึกแม่ตอนที่น้องเป็นแรกๆเนี่ยแม่รู้สึกไง
โอ้ย <laughs> มองไม่ถูกเลย <laughs> โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
<laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย
รู้เลยอ่ะเพราะเราอยู่คนป่วยมาเยอะเคยเคยดูแลคนป่วยไงโอ้ย
อืม ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงเขาก็แนะนำยาตัวนี้มาให้ก็ลองกินดูกินเมื่อวันที่สี่ตอนเย็นตอนที่สี่วันที่สี่เราไปหาหมออยู่นะ
ครับ แล้วอ่ะ ครับเริ่มทานวันที่สี่ตุลา
ใช่ตอนเย็นที่สี่ตุลาเราบอกว่าเอ้าทานพรุ่งนี้อะไรเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาจะได้ไปหาหมอตอนเช้าเมื่อกลางคืนไง
อ๋อแล้วทานไปสามสี่วัน
อ่าประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ
ครับ
สี่ห้าวันเนี่ยเขาก็บอกลองเดินดูก็จับเราเดินก็ปล่อยก็เดินเลย
อ๋อคือแม่แม่ก็ปล่อยให้น้องเดินเองเลย
อ่าเดินเลย
อ๋อ
อันนี้มาเดินเดินได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ไม้กระเท้าเนี่ยไม้เท้า
แล้วอะไรทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเนี่ยเฮ้ยทำไมเราเดินได้
มีกำลังใจครับ
อ๋อคือมีกำลังใจ
อืม อ่าแล้วก็ มียาเอโดซีครับ
อื
อืม
ม
อย่างดีช่วยผม
<laughs> เอายานี่ก็ดีเนาะยกแขนก็ยกเออแขนขาก็ยกได้
ครับ เออคุณแม่เห็นน้องกลับมาเดินได้เนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกไงรู้สึกไงตอนนั้น
โอ้ ย โอ้โอ้ก็ดีใจอ่ะบอกว่าเออเราก็ได้ไปทำมาหากินแล้วเราก็ไม่ร่ำไม่รวยอะไร <laughs> หาเช้ากินค่ำ <laughs> เลยมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ดีอ่ะ
ครับ เอโดซีขวด
อ่ะ
ขวดแค่เนี้ย คุณแม่มันแพงไหม
อ่ะ มันก็ธรรมดาเรามีเงินเราก็แพงแต่ว่าถ้ามันหายมันก็ไม่แพง
ถ้ามันกินแล้วอาการดีขึ้น
ถ้ากินดีขึ้นนะมันก็เห็นผลอ่าไม่แพงอ่า
ทำมันก็ไม่แพงเนอะแม่เนาะ แลกกับชีวิตใหม่ที่เราได้มาเนาะคุณแม่ถ้าให้คะแนนคุณแม่ให้กี่คะแนนสิบคะแนนเต็มคุณแม่ให้ให้ให้กี่คะแนนให้สิบเลย
อ่า เออให้สิบเลย ให้สิบเอ็ดเลยไปเลยไหม
โอ้โห <laughs> คือมันมั่นใจว่า
มามั่นใจ
น้องทานตัวเนี้ยแล้วแล้วกลับมาเดินได้
อ่า ได้
จะคิดว่าไม่เชื่อแล้วก็ต้องต้องเชื่อเขาครับยาตอนนี้พอมันหายจริงครับหายหายจริงๆ
อืม